หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าพี่น้องสุคนมื้อนี้ยายาสิพาชมสวนเด้อจ้า ชมสวนสิไอสวนผักสวนดอกไม้จ้า สวนผักสวนดอกไม้อิตาลีเนาะจ้าเนาะสิพาพี่น้อง ชมเบิงไปนำกันเนาะจ้าเนาะขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิงไปนำกันจ้าเบิงไปนำยายจ้า อันนี้เป็นผักแพ้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะผักแพ้วผัก ผักตั้งโอตั้งใส่ล่ะจ้า อันนี้ก็เป็นผักไอ้สะระแหน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สะระแหน่ ลงมาข้างล่างก็เป็นอัน <coughs> ดอกบานชื่นจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นใบไอ้ใบกังว่านจ้าพี่น้อง ต้นกังว่าน จ้าต้นกังว่านหน่อยเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นผักไอ้ตั้งโอตั้งสายเฮาละจ้าทั้งนี้ อันทั้งนี้ก็ ไอ้ต้นอันนั้นเนาะจ้าพี่น้องต้นอัน กระซ้ายบ้านเฮาละจ้าพี่น้องต้นกระซ้ายเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็มาผักบัวจ้า ผักบัวเขาเจ้าบ่ค่อยงามจ้าเพราะว่าเขาเจ้าบ่มักดิน ดิน ดินจังใดดอกจ้ามันบ่แม่นคือดินบ้านเฮาแหมมันเป็นเป็นดินกระสอบจ้าดินกระสอบมาปลูกเนาะจ้าเนาะมันก็เลยบ่งามเขาเจ้าก็สิบ่มักดินนะจ้า เบิ่งเขาเจ้า อันนี้ มันเป็นใบ ไอ้ผู้ข้าวเด้อจ้าพี่น้อง ต้นผู้ข้าวจ้าดอกเขาเจ้ากำลังแห้งเนาะ ไปหั่นกับสะระแหน่ สะระแหน่กับดอกไม้ ปลูกใส่กันมุนอุ้ยปุ้ยจ้าพี่น้อง ผักตั้งโอตั้งสายปลูกใส่กันกับสะระแหน่เลยจ้ายาย บ่ได้ปลูกเขาเจ้าดอกจ้ามันเป็นดินเก่า เป็นดินเก่าเขาเจ้าบาดนี้เขาเอาอันมาปลูกดอกไม้เขาเจ้าก็เลยขึ้นมาเลยบ่ถอนเขาเจ้าออกจ้ามันก็เลยเป็นแบบนี้จ้า มานี่ก็เป็น สวนผักบุ้งจ้าพี่น้องเฮาหว่านในผักบุ้งไว้เนาะจ้าเนาะ ในผักบุ้งกับผักซี่จ้า หว่านผสมผสกันไว้จ้าพี่น้อง แดดส่องจ้าเลี้ยวบ่ค่อยเห็นดอกจ้าสะท้อนแสงจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า อันนี้ก็ต้น ผักไอ้ตั้งสายน้อยจ้ากำลังเป็นเบี้ย เป็นเบี้ยขึ้นจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ตั้งโอตั้งสายเพิ่นจ้าแล้วก็เบี้ยบักพริกจ้าพี่น้องเบี้ยบักพริก กำลังสิออกดอก พริกก็กำลังสิออกดอกกำลังเป็นซ้อมดอกออกมาจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ต้น บักกูดจ้าต้นบักกูดเอามาแต่บ้านน้องสาวจ้าเอามาแต่ฝรั่งเศสจ้า น้องสาวเขาเจ้าซื้อให้เนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นต้นบักกูดจ้าพี่น้องกำลังสิใหญ่จ้า เพิ่นกำลังสิใหญ่สิสูงเนาะจ้าเนาะใบเพิ่นกระดกอยู่จ้าก็ได้กินน้ำเพิ่นเลยจ้า อันนี้เขาก็ปลูกใส่กระถางไว้จ้าก็งามอยู่จ้า วันนี้ก็เป็น เป็นป่าบักเคี้ยเคี้ยจ้าพี่น้อง เคี้ยเคี้ย บักเคี้ยเคี้ยบักพริกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เป็นบักพริกละจ้าเฮาปลูกใส่กระถางไว้พี่น้อง บักพริกมันนี่ก็เป็นใบนาดบ้านข้าเจ้าจ้าไว้ถ้าใส่ ใส่เนี่ยใส่ซุปใส่พวกไอ้เนี่ยสัตว์ละจ้า มาไว้ตุนเนี่ยตุนหยังจ้าแก้ข้าวเนาะจ้าเนาะ ใบข้าเจ้าเป็นจังซี่จ้าคล้ายๆใบนาดบ้านเฮาละจ้า มันนี่ก็เป็นผักแป้นจ้าผักแป้นย่าย ผักแป้น แล้วก็อัน สะระแหน่จ้าพี่น้อง อันอันนั้นกับเป็นต้นผักซี่จ้าผักซี่เขาเอาไว้ถ้าเอาแนวมันจ้าพี่น้อง จ้า มันนี่ก็ เป็นต้นบักเคี้ยเคี้ยเนาะจ้าพี่น้อง ต้นบักเคี้ยเคี้ย อันนี้นานนานผักซี่เฮาจ้า นานผักซี่เฮา ได้ผักซี่สองนานจ้าปีนี้ มาซาโพดจ้าไปเที่ยวบ้านเฮาจ้าไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ กลับมามามาปลูกมันกะลาละจ้าพี่น้อง ก็ได้ผักซี่ ได้เดือนนึงละจ้าได้เดือนพอดีจ้าก็เลยทายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะจ้าเนาะ ผักซี่ไทยสวนไทยในอิตาลีเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นบักเคี้ยเคี้ยเฮาจ้า จ้าพี่น้อง อันนั้นก็เป็นดอกไม้จ้าดอกไม้ เป็นพริก เป็นพริกเนาะจ้าเนาะ พริก ดอกไม้จ้าพี่น้อง พริกมันก็ขึ้นเป็นขึ้นเป็นหวีเป็นพัวแบบนี้แม่จ้าบ้านเขาเจ้า พริกพ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาปลูกไว้ให้ สิขึ้นเป็นเป็นเป็นพัวแบบนี้จ้าพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิเผ็ดบ่เนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ เป็นบักพริกพริกบ้านเขาเจ้าล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่ามันสิออกเอ่อออกเป็นหน่วย กลมๆเด้อจ้าพี่น้องหน่วยกลมๆจ้าใบเขาเจ้าบัง หน่วยกลมๆเนาะจ้าเนาะ จ้าหน่วยเขาเจ้าจ้า ไปหั่นกับแม่นสวนดอกไม้ย่าๆจ้ากระถางดอกไม้ กระถางดอกไม้จ้าพี่น้อง งามอยู่จ้าพี่น้อง ต้นกล้วยยายปลูกไว้จ้ากำลังใหญ่กำลังสิได้ใส่ใบจ้าพี่น้อง จ้ามานี่ก็เป็นดอกไม้จ้า อันนี้ก็ดอกไม้จ้า ดอกไม้เนาะจ้าเนาะอันนี้หลังบ้านเด้อจ้า หลังบ้านยายจ้า อันนี้ก็ งามเด้อจ้าพี่น้อง ยายมักไอ้ดอกอันนี้จ้าพี่น้องเบิ้ง นี่แหม่ งามบอค่ะงามบอเอามาแต่บ้านน้องสาวเด้อน้องสาวให้มาสองต้นแต่ก็มาเข้าเจ้าออกไอ้ออกนอออกมาแบบนี้แม่จ้าเขาก็มาขยายพันธุ์เข้าเจ้าออกจ้าพี่น้อง เขาก็มาเอาเข้าเจ้าขยายออกเนาะจ้าเนาะก็ได้หลายเบี้ยจ้าพี่น้องอันนี้ก็สวนน้อยย่าๆคือกันจ้า ปิกนิกสวนปิกนิกจ้าพี่น้อง อันนี้ก็หม้องนั่งเล่นจ้าพี่น้อง หม้องนั่งเล่นเสริมเย็นหน้าฮ้อนเพิ่นละจ้าพี่น้อง ข้างล่างข้างล่างทางหลังบ้านจ้า ข้างล่างเนาะจ้าเนาะก็สิเป็นประมาณนี้จ้าพี่น้อง จ้าอันนี้ก็กรงนกเพิ่นจ้าพี่น้อง กรงนกเล่า จ้า อันนี้ก็เป็นแตงโมจ้าพี่น้อง แตงโมแคนตาลูปจ้า แตงโมอิตาลีหน่วยใหญ่เด้อจ้าพี่น้องเบิ่ง จ้า แล้วก็ดอกไม้เฮาจ้าพี่น้อง ดอกไม้จ้า ไว้ถ้านั่งเล่น ไปเดี๋ยวไปข้างนอกก็แม่นป่าผักเฮาพี่น้อง ป่าผักซี่หน่อยจ้าที่ยายทายให้เบิ่งวังหันล่ะจ้า ป่าผักซี่หน่อย อันนี้ก็เป็นดอกไม้ดอกตอกเฮาจ้าไว้ถ้านั่งเล่นเนาะจ้าเนาะ เอาไว้ถ้านั่งเบิ่ง แววถือแววผิดยายก็ได้ ไว้ถ้านั่งเบิ่ง นั่งเล่นหน้าฮ้อนเสริมเย็นจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะ บายบายค่ะพี่น้อง